น่ากลัวมากต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆอะไรมันจะขนาดนั้น
เอาละครับจากบัญชานนท์ครับเทส
ตัวแรงจากบัญชา ตัดสั้นๆนี่ยางใหญ่ๆแบบนี้เทอร์โบลูกโตๆ จะขอทำการ test run ใน run ที่ 4โอ้โหเล่นเอาตกใจเลยนะยังปั๊บปั๊บปั๊บ อะไรมันจะขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูกันที่เวลาฮะ โอ้โห 11.39
นี่ขนาดปั๊มแตกนะ
Test run กันอีกหนึ่งรอบครับสำหรับไททันจากตัวแรงครับเกษตรสายงามนิวัฒน์เซอร์วิสครับ
จังหวะ
ได้ยินมาแว่วๆว่าปั๊มแตกเนี่ยแต่ก็ยังจะวิ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ย หล่อมากๆครับ ดูกี่ทีกี่ทีถ้าไม่ชมก็คงจะไม่ได้ครับสำหรับไททันตัวแรงจากนิวัฒน์เซอร์วิสเกษตรสายงามคันนี้ ล้อเวลโอ้โห
รอบที่แล้ว
ตัวรถนี่ถักเป็นเฟรมขึ้นมานะครับ จากนั้นก็หุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำเลยเนี่ย ในตัด2ถังครับ เดี๋ยวมาดูครับออกตัว60ฟุต ออกไปแล้วนะครับอ้าว มีปัญหาจริงๆครับ
นะครับไม่มีแล้ว
เรื่อยๆแล้วครับคงไม่อะไรแล้วครับสำหรับนิวัฒน์เซอร์วิสเกษตรไทรงามนะครับ
แม่ยาวไม่ได้ครับ
วิ่งไปแบบปั๊มพังๆเนี่ยปั๊มมีปัญหาอยู่นะครับ แต่มีสปิริตครับวิ่งจนจบนะครับวิ่งถึงเส้นชัยนะครับขอตบมือให้ดังๆเลยเนี่ย
เคลียร์ ออกเป็นอัตโนมัติเลยนะครับตบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งด้วยนะครับแจ้งทางนี้เลยนะครับ เวลาถูกใจท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวตบมือดังๆนะครับออโต้เลยครับรถที่กลับมานะครับ เอาละครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวไปดูโอ้โห สักครู่สักครู่ เอาละครับ ผมเดินนะครับ โอ้ย เรียบร้อยครับเสียงตบมือนะครับไม่จบไปอีกหนึ่งครับ สรุปแล้วครับงานนี้ไม่มีใครจบเลยสักรันหนึ่งครับ ผมเดิมครับสถิตินี้ไม่มีใครลบได้นะครับ ผมเดิมครับ เอาแล้ว
เอาละครับมาดูลีลาการ burn ยางนะครับไหว้ครูกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวแรงครับบิ๊กเอ็มตัดกระบะนะฮะเครื่องของมันเร็วเทอร์โบใหญ่ มือกำนายตัดนะครับกับขับโดยนะฮะช่างนุเสริมชัยเจริญ
วันนี้นะครับช่างเล็กบางแพเสริม
อีกหนึ่งตัวแรงครับสปอนเซอร์รายใหญ่ครับ เฮียยืนยง
ไม่ดีครับลบแล้ว ลบตั้งแต่200 เมตรครับ ลบตั้งแต่200 เมตรนะครับ ครับเดี๋ยวดู
อภิมหาความมันครับต้องบอกว่า ไม่พังไม่เลิก บันเทิงปั้นชัย
โอ้โหเดี๋ยวนี้
สุดยอดครับบันเทิงปั้นชัยครับ
เดี๋ยวรู้จัก
กระทืบคันเร่งอย่างเดียวเข็นหนัก
โอ้โห
ๆไม่สนใจครับ
รอบนี้แล้วครับเบิร์นอย่างนี้นะครับย่ำ
จัดหนักๆครับ
ระเบิดหน้าซื่อเลยครับไม่ต้องไปไหนเลยครับ รอบนี้ผ่านรอบแรกไปได้ครับ
ต้องบอกว่าเอามัน
แล้วพอรอบที่สอง
ระทึกใจ
เกียร์เทอร์โบตรงนี้เสร็จเรียบร้อย
ถูกใจคนดูแน่นอนครับสำหรับการขับแบบ
มาดูว่ารอบนี้จะผ่านพ้นปีหรือเปล่า
ต้องบอกว่าสุด สุดจริงๆครับบันเทิงแป้นไทย ออกตัวยกล้อครับสุดยอดไปแล้วครับดึงยาวๆโอ้ยนี่น่าจะมี10ครับน่าจะมี10เนี่ยโอ้โห 10.583 ครับ
มาได้แล้วครับ
บอกแล้วครับต้องมี10แน่นอนครับ
การแข่งขันครับ โอ้เสียงมือดังๆครับ
ไม่ธรรมดาครับสำหรับบันเทิงแป้นชัย
โอ้
ว้าวว้าวว้าว มันจริงครับวันนี้
เอาแล้วมาดูครับตอนนี้ประสบความเชื่อครับ
ไม่พังไม่กลับจริงๆครับสำหรับตัวแรงครับบิ๊กเอ็มจากเสริมชัยเจริญนุเซอร์วิส ช่างเล็กบางแพ และเท่าแก่ยั่งยืน ไม่พังไม่กลับครับ
ไปญี่ปุ่นกัน
ช่างนุบอกไม่พังไม่กลับครับต้องเอาเวลาให้ได้
ลงไปดู
รอบมาสักครู่เนี่ย วิ่งไปแล้วครับบัญชายนครับ
เฮ้ย
10.5
อีกหนึ่งรันนะครับบอกพักกันไปนิดนึง
เดี๋ยวมาดูครับว่าออกยกล้อเหมือนกับทางบัญชายนหรือเปล่าเนี่ย
แต่ เดี๋ยวหน้าเลยครับเดี๋ยวหน้าเลยครับ ต้องลองเยอะๆนะ
หากยังจำกันได้ครับคันนี้เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับเมื่อปี 2010 ครับในรุ่น Open Unlimited
ไปดีครับสองท้าเป็น
โอ้โหเกียร์ 3 ครับยังโอ๊กอยู่เลยครับ
ดูท้ายเป็นไง ยกอีกแล้วครับยกท้ายครับ
ไม่ไหวครับ เวลาไม่ดีเท่าที่ควรครับ 13.336
เกมครับตอนนี้นะครับตรวจสภาพชั่งน้ำหนักเป็นตัวเดินอยู่นะ ตอนนี้นะครับ ทางหมายเลข ทีมครับสตาร์แดกครับ ตอนนี้นะครับในรุ่นมือใหม่เก็บคะแนนที่ช่วยพระราชทานมือครับ ที่เสมอนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันเนี่ยฮะ กระบะเทอร์โบเดิม เก็บคะแนนสะสมชิงถ้วยพระราชทานครับ รุ่นนี้เป็นมือใหม่นะครับสำหรับคู่นี้เป็นการแข่งขันชิงอันดับ 3เป็นการพบกันระหว่าง ออฟ สปีดและ พบกับ ตัวแรงจากดินแดนมิราผสม Power Spin and CL Header
เอาละครับคู่ที่หนึ่งก็มาคู่ที่สาม
คู่นี้เป็นคู่ชิงอันดับ 3นะฮะ สำหรับการแข่งขันเก็บคะแนนชิงถ้วยพระราชทาน หลังจากทำการไหว้ครูกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขณะนี้ รถแข่งแต่ละคันทำการเข้าไฟกันแล้วนะฮะ
เอาไปครับ
อันนี้ครับตัวแรงจาก CL High Speed Header Turbo จูนกล่องระดับบ้านๆครับ Power Spin ครับพิกัดเวลาไม่ธรรมดาทีเดียวครับ 13 ต้นๆครับสำหรับคันนี้ รถบ้านใช้งานในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเรามาดูที่เวลาครับว่าคู่นี้ใครจะได้รับ3ไปครองและเก็บแต้ม เอากลับบ้านไปได้ เอา มีปัญหาซะแล้วครับยังไงครับ
3 คะแนนครับ มาดู6 คะแนน
ออกฟาวนี่เองครับสำหรับ ตัวแรงจาก CL Header Turbo Power Spin
รอบนี้มาลุ้นครับ
ได้อันดับ 4 ไปครับ ส่วนอันดับ 3 ครับ Off Speed Deck ครับได้อันดับ 3 ไปครอง
หมูหยองได้อันดับหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับเป็นคู่ชิงอันดับ 1 ครับสำหรับการแข่งขันในรุ่น Turbo Standard เก็บคะแนนชิงถ้วยพระราชทานเป็นการพบกันระหว่างหมูหยองเซเว่นเลสซิ่งแดกครับ ทางจากเอ นี่ครับ หล่อๆเลยครับ กับดีแม็กหัวคาร์บอน ดูลีลาการบอกลายเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับสำหรับหมูหยองเซเว่นเลสซิ่งแดก ส่วนช้างแจ็คบีครับ ดีแม็ก4ประตูจากชบาแอนช่างเบิร์ด ขึ้นมาชิงอันดับหนึ่งครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าดูมากนะครับ ระดับหัวหัวของประเทศด้วยกันทั้งคู่ โอ้แม่เจ้าครับออกตัวครับช่างเบิร์ดครับออกตัวฟาวครับ หมูหยองครับ ชิวซีอันดับหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมูหยองเซเว่นเลสซิ่งได้ครับเวลาสวยด้วยครับ 12.954 ครับไม่ธรรมดาครับมือใหม่ขับกันครับเวลาชิงไฟครับ 12.954 ทำไปได้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันครับชิงอันดับหนึ่งในรุ่น Turbo Standard มืออาชีพเก็บคะแนนสะสมชิงถ้วยพระราชทานทาง track A ครับหมูหยองเซเว่นเลสซิ่งแดกครับส่วนทาง track B ครับตัวแรงจากเมืองนครปฐมอีกหนึ่งครับเป็น9ดีเซล โอ้ ตัวไปแล้วฟาวก็อย่างนั้นครับหมูหยองเก็บชัยชนะไปได้ครับ ปิ่นเก้าดีเซลออกตัวฟาวครับผม
มือใหม่และมืออาชีพเลยนะครับ
ยินดีด้วยครับขวา10แต้มไปครองครับสำหรับหมูหยองเซเว่นเลสซิ่งแดก